สวัสดีครับ วันนี้มีแผนจะ เดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ที่ จังหวัดตากครับอำเภอแม่สอดอำเภออุ้มผาง นะครับ คือวันนี้วันที่ 5 ธันวาคม67นะครับ ก็ มีแผนการเดินทางโดยเจ้าคุณทัวร์ครับของโคราชนะครับ ก็จะเดินทางคืนนี้วันที่ 5 ธันวาคม67กับเวลา 20นาฬิกาตรง ไปแจ้ง6โมงเช้าที่อำเภอแม่สอดแต่พักอาหารกินอาหารเช้าที่โรงแรมเซ็นทรานะครับ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวอยู่ในอำเภอแม่สอดดู อะไร มีร้านกาแฟมีสวนเนาะ สวน มีสวนอะไรบ้างด้วย <laughs> มีสวน มีเอลวัดไซวัฒนา ไปไล่เตรยวันนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ ไปอำเภอพบพระไปกินข้าวที่ร้าน กุหลาบดอยนะครับ แล้วก็เดินทางจากอำเภอ ช่วงระหว่างเดินทางเที่ยวเนี่ยอำเภอแม่สอดกับอุ้มผางกับอำเภอพบพระนะครับกินข้าวกลางวันที่อำเภอพบพระ แล้วก็ไป วิ่งจากอำเภอพบพระไปอำเภออุ้มผางอีก 160 โล ถึงอำเภออุ้มผาง 16นาฬิกานะครับ ก็บ้านชื่อพักบ้านทัชชานะครับ ก็กินอาหารเย็นที่นั่นนะครับ ทีนี้ก็ พอเช้า วัน ที่ 7เมื่อกี้วันที่ 6 เนาะไปถึงเช้าวันที่6แต่วันที่ 7 ก็ กินอาหารเช้าที่ครัวต้อมอะไรนะแล้วก็ลองแพลองน้ำนะครับ เป็นน้ำมีแม่น้ำเรือยางนะเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลองนะครับ มีน้ำตกมีบ่อน้ำร้อนอะไรเงี้ยเนาะ วันมีข้าวกล่องนะครับ เย็นก็มานอน ที่อุ้มผางอีกคืนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ วันรุ่งขึ้น วันที่ 8 ก็กินข้าวแล้วก็เดินทางกลับมาแม่สอด พอมาแม่สอดก็กลับโคราชครับก็แผนนี้ครับวันที่8กลับถึงบ้านประมาณ ดึกๆกันเนาะ ครับ ประมาณครับแผนก็เดินทางไปน้ำตกทีลอซูไปแม่สอดอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระครับจังหวัดตากนะครับ ครับวันนี้ ก็เดินทางไปเจ้าคุณทัวร์นะครับ ตามทริปก็ 6,900 นะครับ 2 คืน 3 วัน ทางไกลมากนะครับ จากโคราชไปก็ไปทางเส้นสระบุรีตัดข้ามไปนู่นเลยนะครับ นครสวรรค์ตัดซ้ายมือไป จังหวัดตากติดชายแดนพม่าเลย ครับก็ไปรถตู้กัน 5 คน 5 คันคันละประมาณ 8 คน ไม่รวมคนขับนะครับ แต่ว่า เขาบอกอากาศต่ำสุดประมาณ 17 องศา สูงสุดประมาณ 27-28 ครับ ก็เตรียมเสื้อกันหนาวไปครับ เตรียมเสื้อ เตรียมยารักษาโรคเตรียม อะไรเตรียมเสื้อกันหนาว เตรียม ผ้ายางเสื้อที่จะใส่เผื่อเปียกน้ำเนาะไปด้วย ครับประมาณนี้ครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับ สวัสดีครับ